สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ อาหารบ้านๆ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กับผักขาพี่น้อง แหนงหน่อไม้ เบิ่งพี่น้อง อวดตัว ซดอุ่นๆ บ่แม่นฮ้อนๆ อุ่นๆ เอา ได้ดอกข่าพี่น้อง เอามาแกล้มนำ ดอกข่าอ่อน ดอกแค บ่ได้ลวกพี่น้อง ดอกกระเจียวกะบ่ได้ลวก ดอกกระเจียวแดงกำลังหลายครับพี่น้อง กับผักหนอก กับผักกาดแหน่จักหน่อย มา ใส่กับข้าวฮ้อนๆ ซดอุ่นๆ ข้าวฮ้อนๆ บึ้ย <laughs> แกงหน่อไม้กับตำแจ่วพริกสดขั่ว มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ลงอวดตัวก่อน ยอดผักขากับเป็นตาออนซอน โอ้ย มาพี่น้องมา ป๊าด ดอกข่า เบิ่ง ยอดผักขาพี่น้อง อู้ย ขมอำลำ ใส่กับป่นเนาะช่วงนั้น ดอกแค อุ้ย ตุ้ยแต่น้ำก็คักแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ลวก ถ้าลวกมันบ่หืน <laughs> เบิ่งพุ้น แหนงหน่อไม้ เอาไปขางไฟจักหน่อย มันสิหอมๆ มื้อนี้บ่ขางดอกพี่น้อง ใส่โลด มีแต่ยอดงามๆ บ่มีผักกะแยง เลยใส่ยอดผักขา น้องสาวเก็บอยู่สวนใส่ แกงเอาะเจาะน้อยๆ เบิ่ง ยุบใส่เนาะพี่น้องเนาะ กินกับตำบักหุ่งกะคักเด้ ผักนี่ โอ้ ตัวเลย พริกหลอ ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้ย ยำแซ่บเนาะ ช่วงนี้มันมี แนมเบิ่งไปสิว่าออดเจาะบัดนี้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> เอเล่เลยแหล้ว เบิ่ง ผักหนอกกับแกงหน่อไม้เป็นจั่งใด เข้ากันดีปานหยัง <laughs> แซ่บพี่น้อง จ้ำน้ำซดต่อน เห็นเพิ่นได้เห็ดเผาะว่าซั่น สิจัดอยู่พี่น้องจักมื้อ เห็ดเผาะก็กำลัง เอาไปหน่วยใส่กับแกงหน่อไม้ ว้า จวดจานแฮง ออกฮ้อนยาวๆ ดี กรอบดีครับเด้อ ยุบผักขาวออกเบิดก่อน โอ้ ช่วงนี้มีพี่น้อง หน่อไม้จัดเด้อพี่น้องเด้อ จัดใส่แซ่บๆ โลด ขะแนงน้อยๆ นั่น กำลังพอดีพี่น้อง ออกก่อนพี่น้อง โอ้ย มดกะกัดหลังพอหมดบัดนี้ ดู ใส่เต็มบ่วงเนาะ สดอีหลีพุ้น เก็บมาจากสวน <laughs> มีต้นหญ้า ใส่ผักกะแยงก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่ผักขาก็สิอีกรสชาติหนึ่ง คันสาวสีเพิ่นบ่มากินนำเด้ ใส่ผักขา <laughs> เอ้า แมงมุม ถอยก่อนตัวนี้ โอ้ คักพี่น้อง หมุมใส่ หมุมใส่ โอ้ แซ่บคักเด้อ แกงหน่อไม้ก็ได้ ใส่ผักขาบ่ได้กิน แกงใส่อันผักขาบ่ได้กินโดนละ ถอยก่อน <laughs> เด็ดผักกระโดนมาพี่น้อง ต้นข้างหลัง หม่องบ่าวท้าวเคยนั่งประจำตะกี้ กำลังพอดีกินกับก้อยปลาใช่ไหม สีฝาดๆ จักหน่อย มันสิได้กลิ่นผักขา โอ้ นัวๆ นัวๆ หอมๆ แซ่บๆ บ่น้อยบ่หลายพี่น้อง ส่ำนี่พอดี เอาเจาะแซ่บๆ ใส่กับผักขา มันสิ ผักขากับผักกะแยงเนี่ย มันก็ออกคนละรสชาติครับพี่น้อง คือกลิ่นมันนะครับ ยิ่งมาใส่กับตัวนี้พี่น้อง ดอกข่าแน่ นี่ ดอกแค ถ้าลวกก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง กินดิบๆ สิกรอบๆ แล้วก็ขมอำลำคือกันนะครับ กับดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ตอนนี้ดอกกระเจียวแดงแน่ ดอกกระเจียวขาวกำลังพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮานะครับ แล้วก็สิมีแมงแคง แมงแคงน้อยเนาะพี่น้อง แมงแคงน้อย แมงแคงต้นจิก นำใบอ่อนจิก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นธรรมชาติบ่ คือเพิ่นเลี้ยง เห็นหลายอยู่ครับ นำตลาดลีก็ได้ เอา แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังฮ้อนอ้าว แต่ก็มีลม แต่เป็นลมอ้าว แนวใดล่ะพี่น้อง ลมอ้าว <laughs> เอา ลมอ้าวนะครับ มันเป็นฮ้อนๆ เบิ่งเหื่อพุ้นนะ เป็นฮ้อนๆ เป็นลมอ้าวนะครับ ก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ตอนนี้มันก็มีเรื่องของฟ้าฝน ฝนฟ้านะครับ มาพร้อมลมนะครับ มาพร้อมลมมันก็ห้ามบ่ได้เนาะ ถือว่ามันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ แล้วก็ลงไฮ่ลงนานะครับ ช่วงนี้กำลังปั่นข้าวนะครับ ปั่นข้าวปั่นนา ไถไฮ่ไถนา ไถฮุดไถดา เอาก็ว่ากันไปนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็ตกแฮงฝนนะครับ บางหม่องก็บ่ตก เดี๋ยวมันก็ตกนะครับพี่น้อง บางหม่องก็ฮ้อนอ้าวเนาะ พี่น้องนะครับ คนละภาค บ่แม่นว่าคนละภาคนะครับ ขนาดอยู่จังหวัดเดียวกัน บ่ได้อยู่คนละภาคครับ อยู่อำเภอเดียวกัน อยู่ตำบลเดียวกัน แต่อยู่คนละหมู่บ้าน บ้านนี้ฝนตก แต่ข้ามไปอีกบ้านหนึ่งฝนบ่ตกก็มีครับ ช่วงนี้ มันเป็นจั่งซั้น เพิ่นว่ามันเที่ยวเป็นปอย มันเที่ยวเป็นช่วงเป็นปอย เอาก็ว่ากันไปตามคำโบราณเพิ่นว่านะครับ ปีนี้หนาวดน ฝนอาจสิหลายแน่ เพิ่นว่า กับบักม่วงมันดก เพิ่นว่า อันนี้คือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นซอมนะครับ ซอมเรื่องของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติก็ต้องเบิ่งธรรมชาตินำ ปีใดหนาวเหิงแล้วก็บักม่วงดกนี่ ปีนั้นละน้ำสิหลายเพิ่นว่า อันนี้ก็ฟังความเพิ่นมา <laughs> เอาก็จักแม่นบ่แม่นนะครับ ก็ฟังเบิ่ง เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ